You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
เดี๋ยวใครบินข้างหลังวะ
รอ
มีไหม
มี
มีใช่ไหม
เพียบ ฮอฮอฮอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวข้างล่างยิง โดดเลยไปนิดเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งร้องร้องร้องใหญ่เลย
ไอ้มึงไม่ยิงยิงฮอไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้กู
ไอ้เหี้ยตัว
มีรถมีรถบวกให้บวกรถ ขึ้นรถมา หน้า
RPG out.
เฮ้ยโดนโดนโดน
अरे भैया
สวย
คนไทยเหรอ ไม่อยากเหรอวะ
Dropping into the AO.
เฮ้ย ตัวดอก
Move to the target area. You don't have long.
ตอนไหนตอน ไหนวะ
ดาวกลางอากาศนี่ เฮ้ยซ้ายมี เฮ้ยรถผ่านรถผ่านรถผ่าน พี่รถผ่านรถผ่าน
ตัดดิ ล่าดิล่าเลย
Out of my way.
มีแล้ว
Out of
RPG out.
รถตัวเดิมบนทีวีมีนะ แตกแตกแตก ไอ้เหี้ยรถคว่ำ มีนี่ตัววะ
ตัวเดียว
มีตัว
ไอ้เหี้ย
มีมี
ตำรวจ เนี่ย
นู่นตรงนี้
Threat.
อู้ไกล
เหี้ยไอ้หมีไอ้สัตว์
ไปดักดีไหม
เนี่ย เดี๋ยวเรารถไปเอา รถไป
Airstrike, you are cleared hot.
มีตัวบนทีวีตัวหนึ่ง อ่ะ
Bring the pain.
Rally on that vehicle.
ดาวสอง
ไอ้ที่เป้าดิเดี๋ยวพี่ลงไอ้ใต้หลังพวกมีตัวนะ นี่อะไรไปล่าดิล่าไม่
Marking way.
แน่ตัวเดิมตัวเดิม
Stun
เนี่ย มีหลังเรานี่ตัวหนึ่งเหรอวะ
ใช่ใช่
มี
ตัวนี้ตัวหนึ่งเฮ้ยเสียงกระจกแตกด้าน หน้า
Coordinates marked.
มาละ
ไหน วะ
Enemy cluster strike incoming.
ทักเตอร์วะ
Take cover.
โอ้ไม่โดนกูแล้ว เคาน์เตอร์จากจีน อืม
ไป
Score set. You think you can take me?
พวกมีก่อไหม ลืมไปว่าพี่มีก่อหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ ไอ้เหี้ยมาไวยังวะ แต่เด้อ
มีตัวเปิดประตู
เดี๋ยวดาวดาวแล้วโดนระเบิด
ไม่
Be advised, your teammate has been marked as a high-value target.
อยู่ไปเลย
Secure.
ควยแล้วไอ้สัส เฮ้ยตึก
อ๋อตึกเราไม่ว่าตึกเราตึกเรา
มี ตึกเรามีตึกมี
อยู่ด้านบนเหรอ
ด้านบนด้านบน น่าอยู่บันไดน่าจะขึ้นบันไดมา
แข่งไว้แข่งไว้ เราไป
ผมวางระเบิดรอหน้าประตูอยู่นี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นสลิงไป
โอเคขึ้นมาด้านบนละ
แกไม่เจอแล้วใส่
ใส่โค้ดมา ใช่เหรอใช่โค้ดเหรอ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ากูเราต้อง
ไม่ใช่กด ไม่ใช่กดเดซไซเลนมาแล้วเหรอ ไม่ ทุบกระจก
แต่สแกนไม่ แต่ถ้าสแกนอะไร heartbeat สแกนไม่เจอ
อ๋อดูว่าใคร <laughs> รอยิงแล้วเนี่ย
Priming AT mine.
นั่นอยู่ประตูเนี่ย
Destination locked. Cancel. Cancel.
ทุบกระจก เปอร์เซ็นต์ที่เลย
Coordinates marked. Never mind.
ผมเปิดมามามา ก็แตก
Enemy sighted.
หมดแล้วหมดแล้ว
มีเลย
จิ้มไว้จิ้มไว้
Yeah, it was nothing.
แง้มมันแง้มมันแง้มประตูแล้ว
Nearby.
ไม่มีอีกนะระวัง
Make them pay.
ไอ้ส่งไอ้ Battlefield 24เอ2042อ่ะ มันเป็นแบบสงคราม
ไม่ได้เหรอ
Hostile down.
โบราณกับ
Yeah, it was nothing.
สมัยใหม่ดีกว่า
อ่า
7K สู้
I'm hit. I'm hit.
ไว้วายเหี้ย
Back to the mission.
Marking waypoint. Sighting in.
ดาว สวย ทุกกระสุน ไอ้ห่านี่ชอบเล่นแฟลช เฮ้ยมันบันไดเข้าเปล่าวะ ทุกฮอฮอ เฮ้ย
ตายไหม
มันเอาฮอมาดรอป เฮ้ย
คนไทยแม่
ต้อง